สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีหมักไก่นะครับ ไก่มาส่งเมื่อเช้านะครับ ไก่เป็นแพ็คละ5 โลนะครับ หลายท่านยังสงสัยว่าหมักวิธีหมักหมักยังไง วิธีหมักหมักง่ายมากนะครับ หมักง่ายๆนะครับ แค่เทผงหมักนี่นะครับ ผมผงหมักไก่นายหัว300 กรัมนะครับ เทผงหมักผสมกับน้ำแล้วก็เทราดลงไปในไก่ วิธีหมักง่ายมากนะครับ ผมอ่ะมาดูวิธีขั้นตอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราสมมติเราไปซื้อไก่สดมานะเราต้องล้างก่อนนะครับ ผม ครับก่อนที่เราจะทำการหมักไก่เราต้องล้างน้ำเมือกน้ำคาวไก่ออกนะครับ ล้างควรล้างสัก2 น้ำนะครับ ผม ครับ เพราะว่าสันในไก่เนี่ยมันมีเมือกคาวเยอะนะครับ ควรล้างสัก2 น้ำนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผม เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ มาดูวิธีหมักนะครับ นี่นะครับ วิธีหมักหมักง่ายมากนะครับ ผมนี่ผงหมักไก่นะครับ สูตรเข้มข้นของนายหัว300 กรัมนะครับ แค่ฉีกถุงแล้วก็เทนะครับ เทลงกระบวยหรืออะไรผสมน้ำแล้วก็ราดลงไปเลยหมักทิ้งไว้2 ชั่วโมงก็ สามารถนำมาทอดได้แล้วครับ แต่นะครับ ถ้า สมมุติเพื่อนๆ ทำกินนะครับหมักทีละน้อยนะครับ ผม ไม่ได้ทอดเยอะนะครับหมัก1 โล 2 โลประมาณนี้นะครับ สมมติเพื่อนๆนะครับหมักไม่ได้หมักเยอะนะครับหมักทอดกินนะครับหมัก1 กิโลนะครับผมก็ใส่ ผงหมักนะครับ1 ช้อนโต๊ะนะครับ พูนๆแบบนี้แล้วก็เอาไปละลายน้ำนะครับผมละลายพอ ผงหมักละลายแล้วก็เทราดลงไปเลยนะครับทีนี้ผมจะหมักตัวนี้ไก่10 กิโลนะครับผม ใช้ผงหมัก1 ถุงครับ เทลงกระบวยก่อนครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้ผสมน้ำครับ ผสมน้ำ600 มิลลิลิตรครับหรือน้ำขวดเล็กเรานี่แหละนะครับเทลงไป แบบนี้ครับ นี่นะครับ แล้วก็คนให้ผงหมักละลายครับ นี่วิธีหมักหมักง่ายมากนะครับ นี่ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ทิ้งไว้2 ชั่วโมงนะครับ หรือหมัก2 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับก็สามารถนำไปทอดได้นะครับ ทอดตามขั้นตอนที่ผมบอกเลยนะครับนี่นะครับหมักง่ายมากนะครับผม นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม ไม่งงนะครับวิธีหมักไก่นะครับ หมักง่ายๆครับไม่ต้องไปปรุงเพิ่มแล้วนะครับผมเพราะเราปรุง เครื่องเทศ ไว้ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสูตรเข้มข้นของเรานะครับผมนะครับอร่อยแน่นอนครับผม นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาถุง นะครับใช้ถุงเบอร์ นี่เลยครับ12 คูณ 18นะครับเป็นถุงเย็นนะครับถุงสำหรับแช่เย็นนะครับ เอามาใส่นะครับแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ไปใส่ถังน้ำแข็งไว้แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ ถ้าบ้านไหนมีถังน้ำแข็งก็ใส่ถังน้ำแข็งไว้นะครับ ถ้ามีตู้เย็นก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับผม2 ชั่วโมงนำออกมาทอดได้เลยนะครับ วิธีหมักนะครับหมักได้ทุกชิ้นส่วนของไก่นะครับผมใช้วิธีเดียวกันนะครับผมจะหมัก1 กิโลจะหมัก5 กิโลก็ถ้า5 กิโลนี่แบ่งครึ่งถุงเลยนะครับผมถ้าหมัก1 กิโลสำหรับทอดกินก็ แค่30 ml หรือว่า1 ช้อนนะครับ1 ช้อนโต๊ะนะครับผม ถ้าหมัก10 กิโลก็ถุงหนึ่งเลยนะครับ ผสมกับน้ำนะครับผม น้ำขวดเล็กที่เรากินนี่แหละที่เราซื้อกินนี่แหละนะครับผมขวดหนึ่งนะครับผสมกับน้ำแล้วก็ทำให้ผงหมักละลายแล้วก็เทราดลงไปเลยนะครับ
พอเราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ มัดใส่ถุงไว้แบบนี้นะครับ ก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ไปใส่ถังน้ำแข็งไว้นะครับ2 ชั่วโมงขึ้นไปก็นำมาทอดนะครับผม ทีนี้เราก็ไปเตรียมตัวนะครับ อุปกรณ์ในการทอด ครับ